ลวกไปแล้ว หมึกกุ้งค่ะเต้น ดีๆก็อยากกินยำขึ้นมาตอนดึกๆจ้ะพี่น้องจ๋าใส่น้ำเชื่อมลงไปเลยนะคะ ก็ใส่น้ำปลาจ้ะ พอไหมน่าจะพอสามช้อน แล้วเราก็จะมีผงนัว บีบมะนาวจ้า จะมีอันนี้นะคะลวกไปแล้ว หมึกกุ้งค่ะ วุ้นเส้น แล้วก็ผักใส่เครื่องใส่ไปเลยจ้ะ ยำวุ้นเส้นทะเล <laughs> กุ้งปลาหมึก พอได้อยู่นะจ๊ะ <coughs> อยากกินอะไรแซ่บๆมันจางลิ้น มันจางลิ้นจางคอจ้ะพี่น้อง น่าจะได้แล้วเนาะ หวังว่าไม่น่าจะล้นนะคะพี่น้องจ๋า น่ากินไหมจ๊ะ ยำวุ้นเส้นกุ้งหมึกจ้ะพี่น้องหิวรอบดึกมาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันจ้า มาเด้อ แซ่บๆมามาจ้ะ